สวัสดีครับเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาดูมะรุมต้นนี้นะครับ จริงๆต้นเขาจะเป็นต้นฝักโตแล้วก็ ฝักเขายาวเป็นเมตรเลยนะครับพอมาปลูกที่ภาคอีสานเนี่ย ก็ได้ฝักโตประมาณนึงนะเพื่อน แต่ว่าความยาวเขาก็หายไปนะครับ มะรุมนี่ขยายพันธุ์ได้หลายรูปแบบนะครับ ถ้าเพื่อนมีความสามารถปักชำกิ่งได้เลยนะครับ นี่ครับมะรุม เป็นพืชสมุนไพรนะครับเป็นอาหารที่ทานได้ ทั้งยอดนะครับทั้งฝักทั้งดอกเนาะเพื่อนเนาะ ต้นของมะรุมรากมะรุมเนี่ยเป็นยาชั้นดีนะครับเมล็ดมะรุมก็เป็นยานะ เพื่อนๆ อาจจะรู้จักสูตรยาที่ใช้มะรุมเยอะแยะนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดของมะรุมที่มากกว่ายาก็คือมะรุมเป็นอาหารนะครับที่เราสามารถปลูกครั้งเดียวแล้วได้กินหลายปีนะครับแล้วก็ขยายพันธุ์ง่ายเนาะต้นนี้ก็ได้เมล็ดมาเพาะนะครับแล้วก็เกิดมานี่ก็ได้กินหลายปีแล้วครับ นี่ได้กินเป็น10 ปีแล้วนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่คือการจัดการง่ายๆนะครับการดูแลพืชเพื่อให้พืชดูแลเรานะครับโดยใช้เวลาเป็นคำตอบของการจัดการตามบริบทของพื้นที่นะครับวันนี้นะครับบ้านพันไม้พอเพียงพาเพื่อนๆมาดูมะรุมยักษ์ นะครับต้นพันธุ์เขายักษ์แต่อยู่ที่เราก็ โอเคครับได้กินก็โอเคแล้วนะครับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ